มาทำความรู้จักกับสาวน่ารักสดใสสมวัยเอินเอินฟาติมาเดชวลีกุลหรือที่ทุกคนรู้จักเอินเอินเดอะสตาร์ไอดอลที่ตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองว่าเป็นหวานใจของเจ้าขุนจักรพรรดิหรือเปล่า เพราะเจ้าขุนได้โพสต์รูปคู่สาวปริศนาที่เอามือปิดหน้าแต่ชาวเน็ตตาดีมีคอมเมนต์บอกว่าสีเล็บของน้องเอินเอินดูจากแววตาใช่เลย พากันเดาว่าต้องเป็นสาวเอินเอินแน่นอน แต่ใดๆก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาพูด หรืออาจจะเป็นแค่การทำงานลุ้นกันต่อไป น้องเอินเอินปัจจุบันอายุ 18 ปีกำลังศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล สาวน้อยเสียงใส น่ารักสดใสมีความสามารถครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการเล่นดนตรีและการแสดงมากความสามารถจริงๆ น่ารักสดใสสมวัยจริงๆ แฟนๆ พากันเชียร์ให้เป็นน้องเอินเอินยิ้มทีทำใจละลายเลย ทั้งสวยและน่ารักสูงหุ่นดีมากหนุ่มๆ เห็นเป็นต้องตกหลุมรัก